สวัสดีครับ Infinity RC นะครับ คลิปนี้จะมารีวิวรถแมคโครบังคับสเกล1:12 นะครับ เป็นตัว Caterpillar นะครับ 336 D2 ตัวนี้เป็นงานที่ผลิตจาก CNC ทั้งคันนะครับ งาน CNC คืออะไร งาน CNC ก็คือเป็นชิ้นงานที่ออกแบบโดยคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ส่งประมวลผลโดยเข้าเครื่องกัด milling กัด CNC นะครับ เป็นชิ้นงานออกมาตามแบบที่เราออกแบบ คล้ายๆกับงานปริ้น 3D นะครับ เวลาเราออกแบบชิ้นส่วนเป็น part ตัวไหนออกมาก็จะได้เป็นตัวชิ้นนั้นนะครับ อย่างเช่น body ตัวรถคันนี้นะครับ ในส่วนของหัวเก๋งก็จะเป็นงาน CNC นะครับ ตัวนี้ก็ CNC ทั้งคันจะถูกออกแบบนะครับ กัดเป็นชิ้นออกมานะครับ เป็นงาน CNC แล้วก็กัดเป็นลายนะครับ ตาม detail แบบรถจริงนะครับ ฝาข้างนะครับ เปิดได้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นส่วนของปั๊มไฮดรอลิกนะครับ ตัวกรอง แล้วก็ตัวแท้งถังน้ำมันจะอยู่ด้านหลังนะครับ ทุกชิ้นส่วนนะครับเป็นงาน CNC อลูมิเนียมนะครับ แข็งแรงเป็นอลูเกรดหนานะครับ เกรดดี ทุกชิ้นส่วนนะครับสามารถถอดประกอบได้ จะเป็นส่วนของบานพับฝาข้างนะครับ ส่วนเพจก็ส่วนเฟรมตัวล่างนะครับ ประตูห้องขับของคันนี้นะครับ เปิดได้เหมือนกัน จะมีบานพับอยู่ด้านใน ด้านในก็จะเป็นในส่วนของ cabin seat หรือว่าตัวเบาะชุดนั่งนะครับ ชุด control ด้านใน มีการ์ด cabin guard นะครับ ไฟ head ไซเรน ส่วนตัวช่วงล่างนะครับ ก็จะเป็นตัว track สำเร็จรูปมา แล้วก็ตัวเฟรมก็จะเป็นงาน CNC เช่นกันนะครับ มีความกว้างนะครับ 29 เซนติเมตร ความยาวของตัวเฟรมนะครับ อยู่ที่ 42 เซนติเมตร roller เราใช้ 7 ตัว carrier 2 ตัว ล้อนำ1 เฟือง Final Drive นะครับ 1 ตัว ในส่วนของชุดแขนนะครับ ชุดตัวบูมใหญ่ บูมบนนะครับ ก็จะเป็นงาน CNC ทั้งตัวนะครับ งาน CNC ของตัวชุดบูมตัวนี้นะครับ ก็จะแบ่งเป็น 2 ชิ้นนะครับ ตัวนี้ตัวบูมนะครับ ก็จะประกอบด้วยน็อตอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น 2 ชิ้นมาประกบกันนะครับ บุ้งกีนะครับ ก็จะเป็น CNC เหมือนกัน เป็นบุ้งกี่ตัวนี้จะเป็นงาน CNC ที่ใช้เหล็กนะครับ ซึ่งจากแตกต่างจากตัวอื่นก็คือเป็นอลูมิเนียม แบบแข็งนะครับ เหล็กแล้วก็มาเชื่อมนะครับขึ้นรูป ตัว arm ก็เหมือนกันนะครับ เป็นงาน CNC เหมือนกัน รถคันนี้ระบบไฮดรอลิกนะครับ มีกระบอกไฮดรอลิกนะครับ กระบอกคู่ 2 กระบอก arm 1 แล้วก็กระบอกบุ้งกี่อีก 1 นะครับ มาดูส่วนของตัวท้ายรถหรือว่า counterweight นะครับ counterweight นะครับ เหมือนกันเป็นงาน CNC กับแบบ ตามแบบของรถจริงนะครับ ฝาข้างอีกฝั่งหนึ่งฝั่ง บันไดทางขึ้นนะครับ ก็จะเปิดได้เหมือนกัน ดูอีกนิดนึง ก็จะเป็นช่องสำหรับใส่แบตเตอรี่นะครับ ฝั่งบันไดทางขึ้นนะครับ ใส่อุปกรณ์ ต่างๆ ในส่วนประกอบของตัวรถด้านในนะครับ ตัวกลางก็จะเป็นตัว rotation หรือว่าตัวเอวนะครับ ชุดมอเตอร์คุมเอว ชุดวาล์ว control นะครับ control ในชุดแขนบุ้งกี่ arm ชุดปั๊มด้านในนะครับ ปั๊มไฮดรอลิก แล้วก็ชุดไฟ speed ESC ต่างๆนะครับ ตัว receiver นะครับ แล้วก็ท่อถังน้ำมัน น้ำหนักตัวรถ คันนี้นะครับ ตกอยู่ที่ 33 กิโล รีโมทที่เราใช้ก็จะเป็นตัว FSI 6S นะครับ ตัวนี้วิธีเล่นนะครับ เปิดรีโมทที่ตัวรถที่ตัวรีโมทนะครับ กดปุ่ม power พร้อมกัน 2 ปุ่ม ถ้าขึ้นสถานะตัวนี้นะครับ แสดงว่ามี stick ตัวใดตัวหนึ่งทำงานอยู่ให้ดันขึ้นให้หมด นี่นะครับ แบตเตอรี่ที่ใช้นะครับ ใช้เป็นแบต LiPo ก็ได้หรือว่าแบตลิเธียมไอออนก็ได้นะครับ เป็นขนาด 11.1 นะครับ 5,200 มิลลิแอมหรือว่า ไปจนถึง 10,000 มิลลิแอมขึ้นไปนะครับ เสียบให้ตรงขั้วตรงปลั๊กนะครับ เพื่อความปลอดภัย เอาแบตนอนราบไปกับขนานกับตัวรถนะครับ ปิดฝาให้เรียบร้อย ตอนนี้นะครับตัวรถก็พร้อมที่จะทำงานหรือเล่นแล้ว ให้มาดูทีละปุ่มกันนะครับ ปุ่มนี้นะครับ สติ๊กตัวนี้ SWA สำหรับเปิดไฟนะครับ ไฟส่องสว่าง ส่วนตัวนี้นะครับเป็นตัวปั๊ม แต่ของเราเซตระบบแบบ Mix มาแล้วนะครับ ก็จะเป็น step ที่ 2 นะครับ ที่จะใช้งาน ส่วนต่อมานะครับ ไฟไซเรน ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรไม่ได้ใช้อะไรนะครับ เมื่อเรา กดดันปุ่มสวิตช์ลงมานะครับ ปุ่มกลาง เราก็พร้อมที่จะเล่นได้เลยนะครับยกบูม เห็นไหม ไปตัวเดินนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเล่นดู รถคันนี้จะเซตระบบไวนิดนึงนะครับเพราะลูกค้าชอบเล่นแบบไวๆเร็วๆนะครับ กำลังการขุดนะครับเหลือเฟือเหมาะสมกับตัวรถนะครับ รถคันนี้เป็นรถนำเข้ามือสองมานะครับ แต่สภาพ ก็คือ เหมือนเล่นแค่ครั้งเดียวนะครับ ที่เรานำเข้ามา สภาพก็ยังสวยงามอยู่เหมือนรถใหม่นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อสั่งซื้อ ได้ที่เบอร์โทร 061-804-4186 หรือว่าจะสแกนไลน์ QR Code นะครับ ที่ขึ้นที่หน้าจอของท่านตอนนี้ รถมือสองไฮดรอลิกนะครับ ของเราก็จะมี โพสต์ มาเรื่อยๆนะครับ ก็สามารถติดตามได้ที่แฟนเพจของร้าน Infinity RC นะครับ